สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรื่อยเปื่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ ไม่รู้ว่าคนที่ไม่เคยเรียนรู้จักหรือเปล่า แต่ถ้ารู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอที่ทำขึ้นเพื่อสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วยังไม่รู้จักภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่นักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะค่ะสำหรับภาษาญี่ปุ่นแล้ว นึกถึงอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้คือโบชัวเช่าชุดยูกะตะหรือชุดกิโมโนเราจะดูนะคะว่า ภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีตัวอะไรบ้างสังเกตดูนะคะ เฮ้ย อันนี้คล้ายๆภาษาจีนเลย อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ตัวเลขก็ แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือภาษาญี่ปุ่นที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ฟอนต์ไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะให้ลองหาดูนะคะว่าแต่ละตัวเป็นยังไง บางตัวก็เหมือนจะเขียนยากนะคะ บางตัวก็เหมือนจะเขียนง่ายเลย แล้วเขาเรียกตัวพวกนี้ว่าอะไรกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะมีการใช้ตัวอักษรอยู่กี่แบบคะให้นับนะคะ 1 2 3 3 แบบค่ะดูตัวแรกนะคะ ตัวที่เราเริ่มเรียนเบื้องต้นก็คือตัวฮิรางานะนะคะ ต่อไปคือคาตาคานะ แล้วก็คันจิค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองหาดูนะคะ สังเกตดูนะคะว่าตัวไหนคือฮิรางานะ ตัวไหนคือคาตาคานะ และตัวไหนคือตัวคันจิติ๊กตอก ติ๊กตอกเดี๋ยวเฉลยเลยนะคะ ตัวแรกค่ะฮิรางานะคือตัวนี้นะคะ โค้งๆมนๆลักษณะไม่แข็งไม่ทื่อนะคะ ที่จริงมีอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เน้นให้ดูค่ะ ว่ามีอะไรบ้างและตัวต่อไปนะคะ คาตาคานะจะเป็นแข็งๆแบบนี้ เป็น คล้ายๆท่อนไม้ ยึกไม่ยึกไม่ยักไม่โค้งไม่งอนะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือ ตัวคันจินะตัวนี้นะคะคล้ายๆภาษาจีนเลยค่ะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นนำมาจากภาษาจีนนะคะ แล้วก็ เอามาแปลงเป็นตัวฮิรางานะกับตัวคาตาคานะอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เลย ใช้ทั้ง3แบบผสมกันเลยค่ะ ฮิรางานะจะใช้เขียนภาษาญี่ปุ่น คาตาคานะจะใช้เขียนตัวที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ หรือเพื่อเน้นย้ำ สิ่งที่ต้องการพูด แล้วก็ตัวคันจินะคะ ใช้เพื่อให้รู้ความหมายของคำ อย่างตัวนี้คำว่า อันนี้ มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ อันนี้อ่านว่าฟอนโตนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่เชี่ยวชาญด้านเสียง <laughs> อันนี้คือฟอนต์นะคะ ฟอนต์ อ่านว่าฟอนต์ ฟอนโตนะคะ ก็เลยเขียนด้วยคาตาคานะ เพราะมาจากภาษาต่างประเทศ ส่วนตัวนี้ อ่านเพื่อให้รู้ความหมายของคำนะคะ ว่าอันนี้แปลว่าอะไร นะคะ อันนี้ก็คันจิเหมือนกันค่ะ อันนี้ฮิรางานะ อันนี้คันจิ อันนี้ฮิรางานะนะคะ สังเกต เป็นยังไงกันบ้างคะ สังเกตเจอกันหรือยังคะ เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวอะไรคะ อันนี้คือตัว คาตาคานะ ตัวนี้คือ ฮิรางานะ ส่วนตัวนี้คือคันจินะคะ เอามารวมๆกันก็น่ารักดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมของฮิรางานะกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ฮิรางานะก็จะคล้ายๆ กับ ตัวอักษรไทยนะคะ มีหลายแบบเหมือนกัน มีก็ถ้าที่ไทยก็จะมีกอไก่ขอไข่ขอขวด คอควายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน ก็มี อาอิอุเอโอคะคิคุเคโคนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ภาพรวมนะคะ เรามาดูหน้าตาคาตาคานะกันนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น แหลมแหลม หักหักโค้งโค้งนะคะ เป็นเหลี่ยมๆนะคะ อันนี้คือคาตาคานะนะคะ ส่วนต่อไป คันจิ คันจินี่คือตัวที่มาจากภาษาจีนนะคะ ยืมมาจากภาษาจีน แต่ว่าบางตัวอาจจะเขียนเหมือนภาษาจีน บางตัวอาจจะเขียนไม่เหมือนกัน เอามาดัดแปลงอีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตดูว่าอันนี้นะคะ เป็นคันจิสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือนักเรียนป.1 นะคะ สังเกตว่าโหมีเยอะแยะเลยนะคะ ที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ ตัวคันจิก็ใช้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าตัวค่ะ ที่จริงอาจจะมีเยอะหรือมีน้อยกว่านี้ ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้ภาษาญี่ปุ่นก็ลืมค่ะ ลืม มีโรมันจิด้วยค่ะ โรมันจิก็คือตัวอ่านออกเสียงฮิรางานตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครจำตัวอักษรไม่ได้ก็อ่านโรมันจิไปก็จะทำให้ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือตารางที่จะเอามาให้ดูนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ อา อี อู เอ โอ นะคะ คา คิ คุ เค โค ซา ชิ ซึ เซ โซ นะคะ อันนี้คือตัวโรมันจิค่ะ มันก็จะมีตัวที่ใส่ตัวเต้นๆ ตัวมารุนะคะ ตัวผสมเสียง อันนี้สามารถโหลดได้นะคะ ในเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะคะ เขาแจกให้โหลดฟรีนะคะ เป็นสื่อการสอนนะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นมีตัวอะไรบ้างที่ใช้ มีอยู่ 3 ตัวก็คือ ฮิรางานะ คาตาคานะ คันจิ แล้วก็คำอ่านภาษาญี่ปุ่นคือโรมันจิค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปมาฝึกจำตัวอักษรฮิรางานะนั่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ